สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งมีนาหกสี่นะครับ โจทย์ นิดซื้อน้ำดื่ม ข้าวสารและปลากระป๋องไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง ซื้อน้ำดื่มสองแพ็ค ข้าวสารสองกิโลกรัม และปลากระป๋องห้าแพ็ค คิดเป็นเงินแปดร้อยบาท ครั้งที่สอง ซื้อน้ำดื่มสี่แพ็ค ข้าวสารสิบกิโลกรัม และปลากระป๋องสามแพ็ค คิดเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท ครั้งที่สาม ซื้อน้ำดื่มเจ็ดแพ็ค ข้าวสารสามกิโลกรัม และปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค คิดเป็นเงินหกร้อยหกสิบบาท ถ้าครั้งที่สี่ ซื้อน้ำดื่มห้าแพ็ค ข้าวสารห้ากิโลกรัม และปลากระป๋องเจ็ดแพ็ค โดยราคาของน้ำดื่ม ข้าวสารและปลากระป๋องไม่เปลี่ยนแปลง แล้วในการซื้อครั้งที่สี่ นิดจะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับ ก็ในที่นี้น่าจะเป็นเหมือนกับเรื่องของการเซตสมการสามตัวแปรนะครับ กำหนดนะครับ อันนี้คือกำหนดให้ว่าน้ำดื่มนะครับ แพ็คละ x บาท ข้าวสาร กิโลกรัมละ y บาท แล้วก็ปลากระป๋อง แพ็คละ z บาท ดังนั้นในครั้งที่หนึ่งนะครับ เราจะหาว่าน้ำดื่มสองแพ็คก็เป็นราคาที่เงินจ่ายนะครับ ก็คือสองคูณ x อ๋อขอโทษครับสองแพ็คนะครับ แล้วก็ข้าวสารสองกิโลกรัมก็เป็น สอง วาย แล้วปลากระป๋องห้าแพ็คก็คือ ห้า แซด เป็นเงินแปดร้อยบาท ในครั้งที่สอง ซื้อน้ำดื่มสี่แพ็คก็คือ สี่ เอ็กซ์ ข้าวสารสิบกิโลกรัมก็คือ สิบ วาย ปลากระป๋องสามแพ็คก็คือ สาม แซด เท่ากับ หนึ่งพัน บาท ครั้งที่สาม เราซื้อน้ำดื่มเจ็ดแพ็ค ข้าวสารสามกิโลกรัม ปลากระป๋องหนึ่งแพ็ค เป็นเงินหกร้อยหกสิบบาทนะครับ แล้วอยากรู้ว่าถ้าซื้อน้ำดื่ม ห้า เอ็กซ์ ในครั้งที่สี่นะครับ อยากจะรู้ว่า ห้า เอ็กซ์ บวก ห้า วาย บวก เจ็ด แซด คิดเป็นเงินกี่บาทนะครับ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้วิธีแบบเมทริกซ์ในการแก้ปัญหาหรือจะแก้สมการธรรมดานะครับ พี่แบงค์มองเห็นว่าอยากจะใช้เรื่องของการแก้สมการธรรมดานะครับ ในที่นี้มองเห็น z เอา z มากำจัดกับสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองได้ เอาสมการที่สามคูณห้านะครับกลายเป็น สามสิบห้า x บวก สิบห้า y บวก ห้า z เท่ากับ สามพันสามร้อย เป็นสมการที่สี่ เอาสมการที่สี่ตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่ง สามสิบห้า x ลบ สอง x เหลือ สามสิบสาม x นะครับ สิบห้า y ลบ สอง y กลายเป็น สิบสาม y ห้า z ลบกันหมดไป ตัวนี้เหลือ สองพันห้าร้อย แล้วคราวนี้พี่แบงค์เอาสมการที่สามมากำจัดกับ z ในสมการที่สอง ก็คือเอาสมการที่สามคูณสองนะครับ กลายเป็น สิบสี่ x บวกหก เอ่อขอโทษครับคูณสามนะครับ กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด x บวก เก้า y บวก สาม z เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เป็นสมการที่หก เอาสมการที่หกกับสมการที่สองลบกันนะครับ ยี่สิบเอ็ด x ลบ สี่ x เหลือ สิบเจ็ด x เก้า y ลบ สิบ y เหลือลบ y หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลบกับ หนึ่งพัน เหลือ เก้าร้อยแปดสิบ เป็นสมการที่เจ็ด มองสองสมการนี้ถ้าอยากจะแก้กันจะต้องเอาสิบเจ็ดเอ่อขอโทษครับเอาสิบสามคูณสมการที่เจ็ดนะครับ ตัวนี้คือลบ สิบสาม y เอา สิบสาม คูณ สิบเจ็ด สิบสาม เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม หนึ่ง สิบสาม ได้ สอง สอง หนึ่ง นะครับ ดังนั้นตัวนี้คือ สอง สอง หนึ่ง x แล้วเอา เก้าร้อยแปดสิบ คูณ สิบสาม นะครับ สิบสาม ศูนย์ สิบสาม แปด ร้อยสี่ สิบสาม เก้า ร้อยสิบเจ็ด กลายเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ นะครับ เป็นสมการที่แปด ดังนั้นเอาสมการที่แปดลบด้วยสมการที่ห้า สอง สอง หนึ่ง ลบ สามสิบสาม นะครับ ก็กลายเป็นแปด กลายเป็นหนึ่งแปดแปดนะครับ อ๋อขอโทษครับพี่แบงค์ต้องจับบวกกันมากกว่านะพูดผิดนะครับมันเป็นบวก สิบสาม y กับลบ สิบสาม y จับบวกกันนะครับ เอาสอง สอง หนึ่งบวกสามสิบสาม กลายเป็น สอง ห้า สี่ x นะครับ ส่วนตัวนี้ หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ บวกกับ สองพันห้าร้อย กลายเป็น หนึ่ง ห้า สอง สี่ ศูนย์ นะครับ ดังนั้น x เลยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ห้า สอง สี่ ศูนย์ หารด้วย สอง ห้า สี่ นะครับ ซึ่งหารกันออกมา พี่แบงค์ว่าได้หกแน่เลย หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็หก คูณยี่สิบห้าได้หนึ่งร้อยห้าสิบได้หนึ่งห้าสองเพราะฉะนั้นตัวนี้หกสิบนะครับ x เท่ากับหกสิบ หลังจากรู้ว่า x คือ หกสิบ เอา x ลงกลับไปแทนค่าในสมการที่ เจ็ด กลายเป็น สิบเจ็ด คูณ หกสิบ ลบ y เท่ากับ เก้าร้อยแปดสิบ ดังนั้น y เท่ากับ หก เจ็ด สี่สิบสอง หก หนึ่ง หก ลบ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับ y ก็เลยมีค่าเท่ากับ สี่สิบ หลังจากนั้นพี่แบงค์เอา x กับ y ลงไปแทนค่าในสมการที่ สาม นะครับ เอา x แล้วก็ y แทนค่าในสมการที่ สาม กลายเป็น เจ็ด คูณ หกสิบ บวก สาม คูณ สี่สิบ แล้วบวก z เท่ากับ หกร้อยหกสิบ ตัวนี้คือ สี่ร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก z ตัวนี้คือ ห้าร้อยสี่สิบ บวก z ดังนั้น z เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งที่สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งที่สี่ที่กำลังหาคำตอบ เราต้องจ่ายเงินคือ ห้า x บวก ห้า y บวก เจ็ด z มีค่าเท่ากับ สามร้อย บวก สองร้อย บวก แปดร้อยสี่สิบ ดังนั้นในที่นี้ออกมาคือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท นะครับ ก็ข้อนี้เป็นการแก้สมการ สาม ตัวแปรธรรมดานะครับ set up เป็นสมการขึ้นมา หรือถ้าใครจะใช้ให้มันเป็นเมทริกซ์ ก็เป็น สอง สอง ห้า แล้วก็ สี่ สิบ สาม เจ็ด สาม หนึ่ง x y z แล้วเท่ากับ แปดร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ หกร้อยหกสิบ พี่แบงค์คิดว่าตัวเลขมันยากนะครับ ในการที่จะไปทำเป็น inverse แล้วข้ามไปคูณ ก็เลยคิดว่าใช้เฉลยโดยใช้วิธีนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ ก็ข้อนี้ตอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ